นี่ก็ออกกันเนี่ย
จะแต่งพี่ก้องไปดิ
เอ๊ะหอม
ครับวันนี้ เตรียมตัวกลับบ้านนะครับ วันนี้
เดี๋ยววันนึงประมาณเมียตี 1ตี 2แล้วเออ
เตรียมตัวกลับบ้านนะครับ ไปเอาปลามานะครับ วันนี้ นี้ไปเอาปลานิลมาปลานิลใหญ่นี่ครับ น้องสกายเตรียมตัวกลับบ้านแล้วลูก ไหนมาเร็วๆมาถ่ายคลิปก่อน อ่ะอยู่เร็ว เฮ้ยน้องสกายเตรียมตัวกลับบ้านอ่ะยกมือดิ ยกมือ
พูดดิ
เย้ อันนี้น้องสกายเตรียมตัวกลับบ้านนะครับ
ถ่ายคลิปแล้วกัน
ไปเอาปลานิลใหญ่ไปฝากอุ้ยฝากลุงนะครับนี่ไปเผากิน นิลใหญ่เตรียม นี่ปลานิลใหญ่ในกระสอบนะครับ ที่ไปเอามา15 ตัวนะครับ วันนี้ ปลานิลใหญ่10
ไอ้ข้าวเบี้ยไอ้ข้าวเบี้ย ต้องเลยสิ
เอามา15 ตัวนะครับ15 ตัวรวมเป็นเท่าไหร่26 โลกับอีก6 ขีดนะครับ15 ตัว
กัน
เอาปลานิลออกมาใส่ก่อน
เจอของมึง
เทลงเลยเทลงเลย
ออกไปแล้วนะ
ไปดีๆค่ะ
เพลงนี่
นี่ครับปลานิลใหญ่นะครับ ปลานิลใหญ่เราเตรียมตัวกลับบ้านแล้วนะครับนี่ครับ
จะไม่แท้เจ้า
ก็มันจะเอ๊ะถ่ายคลิปนี่นี่
นี่นะครับ ตัวละประมาณละ2 โลนะครับตัวนี้นี่ครับ
โอ้โห
2 โลโล 8นะครับอันนี้นี่นะครับ
อยากแม่
สั่งลุงไว้นะครับ ที่บ่อปลานะครับไม่มีเวลาตกนะครับ
มีผมมือแต่
ก็ไม่ได้ก็ไม่
เอียแม่
ตัวนี้ใหญ่มากนะครับ น่าจะ2 โลกว่านะตัวนี้
เหม็นน่ะ
เหม็นลูก
หนูอยากกินทั้งตาเลย
ว่าจับตัวนี้โซ
เดี๋ยวก่อน
เอาจ้ะ
นี่เนี่ยตัวนี้
เดี๋ยวก่อนได้แล้วผมมือกันเจ้าย่าง
นี่ครับ
เอาใส่น้ำ
ตัวใหญ่เลยนะครับ นี่ครับ
สอง
เอาไปเผานะครับอันนี้ ใหญ่ๆมากครับ ตัวใหญ่มากนะครับ
โอ้เกี่ยวกี่เปิ้เกี่ยวกี่นี้
นี่นะครับ นี่นะครับ ตัวใหญ่มากนะครับ โอ้โอ้ดิ้น
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนก็จับทางก่อน
ใหญ่มากนะครับ
เอานี้ไปเก็บอ่ะ
เอา ไปเก็บไหนไว้ตรงนั้นนะ
นี่ครับ
นี่นั่น
ไม่เอา
ใหญ่มากเลยครับ นี่ครับ
ถ้าหนูจะเอารถไปยืนดูรถเนี่ย
ใหญ่มากครับ
ไม่ได้ไม่ได้
นี่นะครับ อันนี้ใหญ่นะครับ ไปรับมาครับเนี้ยโลละ55 บาทนะครับ
นี่น้ำแข็งใส่ก่อนกัน
ใส่ก็ได้พ่อใส่ห้องผืนก่อนก็ได้ เอาใส่สัก2 ตัวแล้วก็น้ำแข็งโปะ เอาใส่2 ตัวแล้วก็น้ำแข็งโปะ หันหัวมัน
มันยังมาตักนั่นเอง
นี่นะครับ
โอ้ยนี่หรอ
เดี๋ยวเอาจานไหนไป ดูกว้างๆ
นี่นะครับ ใหญ่มากครับ เอาหัวมันสลับหางครับพ่อแม่ เอาหัวมันสลับหางเลย
ได้ปลาไปไหนไม่ต้องตัวใหญ่แต่
โอ้ไป รับมาจากบ่อป่าสั่งลุงเขาไว้ว่าจะเอากลับบ้านเอา นี่นะครับ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ
ที่น้ำครับเห็นมาก
มันคาวแล้วลูกปลาสดอ่ะเมือกมันออกเร็วๆหลบ
ไหนหนูนี่
หนูดู
ดูอะไรลูก
ปลา
ดูปลาใหญ่แล้วลูก
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยน้ำกระเด็นใส่หน้าปิ๊บ
ใหญ่มากนะครับนี่ครับสองตัวก็ จะครึ่งแล้วนี่
ตัวใหญ่โอ๊ย
ใส่แต่มันเสียงมาแต่มาว่า
อะไร
พอแล้ว
บอกกัน
ใช่ นี่ครับอัดน้ำแข็งแล้วนะครับทีนี้
อะไร
อัดน้ำแข็ง
โอ้ย
ปลานะครับตัวนี้ ปลาใหญ่
น้ำแข็งแล้ว
ครับ
เลือดอยู่นู่น
นี่นะครับ
เลือด อะไรเนี่ย
ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ
โอ้ยขึ้นไปเลยเลยล่ะ
นี่นะครับ
เอา
ใหญ่ๆเลยนะฮะ
ใส่กระลับหัวกันไหม
เออกระสลับมันละแน่
อะไรกันอะไรกันเนี่ย
เอาน้ำแข็ง
โอ้
โอ้ยโอ้ย
ตรงนี้ตรงนี้
โอ้ ย
โอ้ย
แข็งเต็มหัวลูกหมดเลย
ออกเร็วๆออกเร็วเร็วหมินเร็ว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 
ใส่รองเท้าด้วยสิลูก
ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับปลา คัดพิเศษนะครับในนี้ลุงเขาคัดพิเศษให้นะครับ พอแล้วพ่อน้ำแข็งโปใส่นะ
เดี๋ยวก่อนพอใส่น้ำแข็งน้องแก เดี๋ยวปลาหมึกขึ้นมา
โอ้ย
นี่นะครับ
ผมเปียกไปหมด
ใหญ่ๆนะครับ
เย็น
น้องสกาย มาเตรียมปลากลับบ้านแล้วลูกอันนี้เอาปลาไปฝากใครลูก เอาปลาไปฝากหม่อนเหรอ
ใช่
ปลาไปฝากหม่อนฝากลุงให้ลุงพรมด้วยเหรอลูก
ใช่
เออ
บักหอยว่าต้องใส่น้ำแข็ง
แล้วก็ต้องเอาตังค์
ฮะ
อะไรเนี่ย
ด้วย
หอย
หอยแช่แข็งอยู่เหรอ
หอย จะตายกะ
มันจะเหม็นกะ
ครับ
แข็ง
ต้องเอาตังค์ไปด้วย
เอาแม่กันเอาแม่อันน่ะ
นี่
ตังไปด้วยครับผม
ต้องจ่ายช่าง
เนี่ยครับ
ถ้าพี่ไปได้ค่ะจ๊ะ
เอาใส่ใส่ ลงปิด
ได้ของกินไปฝากคนทางบ้านนะครับ
เอาตัวใหญ่
ได้ใส่
วันนี้ นี่ขึ้นเหนือนะครับวันนี้ เราจะเอาปลานี่ไปเที่ยวจังหวัดน่านนะครับ
จังหวัดน่าน
ครับ วันนี้ก็ฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับวันนี้
โอ้ยน้ำกระเด็นอะไรเนี่ย
โอ้โหนี่
อะไรกัน
ถ่าย คลิป
จะบีบต่อนะ
บรรยากาศเตรียมตัวกลับบ้านนะครับ
น้ำกระเด็นใส่หนูหมด
ปลาใหญ่ ถ้าเราไปถึงภาคเหนือแล้วเดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมา
โอ้เต็มเต็มกัน ก็ได้
นี่ไงน้ำแข็ง
ให้พี่ๆน้าๆได้ชมกันนะครับว่าบรรยากาศภาคเหนือเป็นยังไง
ทำเลย แค่มือ
เอามาหมุนกันน่ะนี่
หน้านี้ก็จะเป็นผักหวานนะครับเดี๋ยวจะ ถ่ายบรรยากาศเวลาไปเก็บผักหวานมาให้ชมกันนะครับ
ข้อลงข้อลงตาข้อลง ข้อลงน่ะข้อนี่นะนี่นะเขาจะมาให้
น้องสกาย น้องสกายขอว่า
นี่นะข้อจากลงนี่นะ
สวัสดีก่อนลูก
นี่นะนี่นะ ข้อ
สวัสดีก่อนนะ ครับฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับ
หมด